ไร่ครับ
สิบห้าไร่นี่ คุณพ่อลงทุนหลาย เริ่มต้นนี่ลงทุนหลายปานใด
ลงทุนเบิดคุอย่างบ่ครับทั้งทั้งเก็บตอนเกี่ยวประมาณห้าหมื่นครับ
ครับ ครับ คือห้าหมื่นเนาะ สิบห้าไร่
ครับ
อืม
ให้ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ
เป็นสปริงเกิล
ครับ
น้ำนี่พ่อเจาะบ่ครับ หรือสูบจากหนอง
เจาะครับ เจาะ
เจาะแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
เจาะบาดาล
ครับผม เอาหยังปลูก เครื่องหยอดบ่
ใช้ใช้เครื่องหยอดแล้วแบบซุกเอาครับ
โอ้แบบสุกเอา
ครับ
อืม สุกผู้เดียวเบิดเลยบ่ สิบห้าไร่นี่
แม่นครับ
ป๊าด จักมื้อล่ะจั่งสิแล้วนี่
ครับ
<laughs> อ้าว ผมถามแหน่ทั้งเบิด สิบห้าไร่ของคุณพ่อนี่ ไปขายทั้งเบิดนี่คุณพ่อได้เงินหลายปานใด
ประมาณแสนสี่แสนห้า
แสนสี่แสนห้า
ครับ
อืม ถ้าเทียบกับเฮ็ดนาน่ะ สิบห้าไร่คุณพ่อได้ขายข้าวได้หลายปานใด
ขายข้าวก็ได้ราคาหกหมื่นกว่าบาทครับ
หกหมื่น แต่ว่ามาเฮ็ดข้าวโพดนี่แสนสี่แสนห้า
ครับ
แสดงว่าข้าวโพดนี่ดีกว่าข้าว
ครับ หนักกว่า
หนักกว่าอีก
<chuckles> ครับ
บ่หลายเนาะ แต่ว่าหนักกว่าอีกโอ
ครับ มันหนัก <chuckles>
้ ครับผม
สอบ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เกษตรอีสานคนรักป่ามาพ้อกับพี่น้องแล้วครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้าวโพดอีกครับ สวนหนึ่งนะครับ เป็นแปลงขนาดใหญ่นะครับ พิกัดอยู่บ้านนาสมบูรณ์ ตำบลคำคัง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณพ่อนะครับ เพิ่นบอกสู่ฟังว่าเพิ่นปลูกมาจักปีนะครับ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งงามนะครับ ขั้นตอนวิธีปลูกจั่งใดเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นบอกสู่ฟังครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวกับพี่น้องเราหน่อยครับผม
ผมนายสมศักดิ์ บุญสร้าง
ครับ
อยู่บ้านนาสมบูรณ์ ตำบลคำคัง อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผม ถามที่มาที่ไปแหน่ เป็นหยังคุณพ่อคือได้มาปลูกข้าวโพด
แต่ก่อนก็เห็นแต่เขาปลูกครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยใจมัก ก็ก็เลยมาลองปลูกเบิ่งครับ
ใจมัก อืม คุณพ่อปลูกมาได้จักปีแล้วครับ
สองปีครับ
สองปี อืม ปลูกทั้งเบิดจักไร่ครับผม
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่ สองปี เป็นจั่งใดครับผลตอบรับหลังจากปลูกมาแล้ว
ก็ดีกว่าขายข้าวอยู่ครับ
บ่ครับ อืม มันลงทุนหลายบ่พ่อเฮ็ดข้าวโพด
ก็บ่หลายปานใดครับ ก็บ่น้อย
อืม สมมุติว่าคุณพ่อเฮ็ดทั้งเบิดจักไร่นะ
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่นี่ คุณพ่อลงทุนหลาย เริ่มต้นนี่ลงทุนหลายปานใด
ลงทุนเบิดคุอย่างบ่ครับทั้งทั้งเก็บตอนเกี่ยวประมาณห้าหมื่น
ครับ ครับ คือห้าหมื่นเนาะ สิบห้าไร่
ครับ
อืม บัดนี้เราเฮ็ดมานี่ เราเคยเจอปัญหาหยังบ่ในการเฮ็ดข้าวโพด
ก็ปัญหาก็เรื่องหนอนครับ
หนอนแม่นบ่ครับ
ครับ หนอน
อืม
ที่แรกก็บ่รู้ มันก็อันนี้
ครับ
กินแหน่
อืม บัดนี้เราต้อง เราต้องฉีดยาเรื่อยเรื่อยบ่พ่อ
ครับ ก็ฉีดยาอาทิตย์ละเทื่ออย่างน้อย
อืม ครับผม
หรือหลังรดน้ำ ฉีดก็ดีครับ
อยู่นี่พ่อให้ระบบน้ำแบบใดสวนข้าวโพดของพ่อ
ใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ครับ
เป็นสปริงเกิล
ครับ
น้ำนี่พ่อเจาะบ่ครับหรือสูบจากหนอง
เจาะครับ เจาะ
เจาะบ่ครับ
ครับ
อืม
เจาะบาดาล
ครับผมบาดนี้ปุ๋ยที่พ่อใช้เด้เราใช้ปุ๋ยอิหยังนี่ครับเริ่มต้นตอนปลูกนี่
ปุ๋ยยูเรีย
ขี้ไก่ได้ใส่นำบ่ครับ
ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่รองพื้นกับยูเรีย
อืมเอาผมถามเริ่มเริ่มต้นตอนปลูกหลังจากเราเราเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
ครับ
อ่าคุณพ่อเฮ็ดจั่งใดก่อนหลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว
ก็ตัดตอฟาง
ครับ
แล้วก็ผมคนเดียวครับ ก็หว่านปุ๋ย
อืม
หว่านขี้ไก่
หว่านขี้ไก่เบิดเลย
ครับ เบิด แล้วก็ไถ
ครับ แล้วก็ไถกลบ
ครับ ไถกลบ
ครับ
แล้วก็ตี ตีแล้วก็
ตีดิน
ครับ ตีดินให้ละเอียดแล้ว
ตีใส่กันเลยกับขี้ไก่
แม่นครับ
บาดในช่วงนั้นเราได้ใส่ปุ๋ยเคมีลงไปนำบ่ปุ๋ยยูเรียอิหยังได้ใส่ไปนำอยู่บ่
บ่ ใส่แต่รองพื้นครับ แต่ทีแรกครับ
ใส่ที่รองพื้นที่แรก
ทีแรกครับ
อืมบาดนี้คุณพ่อก็ปลูกหยอดเม็ด
ครับ หยอดเม็ด
เอาหยังปลูกเครื่องหยอดบ่
ใช้ใช้เครื่องหยอดแล้วแบบซุกเอาครับ
โอ้แบบสุกเอา
ครับ
อืมสุกไปเดียวเบิดเลยบ่สิบห้าไร่นี่
แม่นครับ
ป๊าดจักมื้อล่ะจั่งสิแล้วนี่
ก็สองสามมื้อนี้นะครับ
อืม
ก็แล้ว
ครับบาดนี้เราเราปลูกแล้วช่วงแรกนี่เราใช้เวลาจักเดือนเราเรารดน้ำ
ก็ขึ้นอยู่กับดินครับ
ขึ้นอยู่กับดิน
ครับ ถ้าดินชุ่มก็เดือนหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าบ่ชุ่มหรือว่าหว่างใดแห้งก็รดปลิวปลิวครับ บ่รดเปียก
ครับ
ถ้าเปียกแบบน้ำขังอาจสิข้าวโพดสิน็อกน้ำครับ
ข้าวโพดนี่มันบ่มักน้ำหลายบ่พ่อ
แม่นครับ บ่มักน้ำ
อืมให้พอชุ่มๆก็พอ
ครับ
ครับผมบาดนี้คุณพ่อให้ปุ๋ยจักเทื่อข้าวโพด
ให้สามเทื่อครับ
เทื่อที่แรกจักเดือน
ที่แรกก็ขึ้นมาเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราก็ใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง
ครับ
บาดเดือนที่สอง
ครับ ก็ใส่ปุ๋ยอีก
อืม
สาม เดือนที่สาม
ครับ
ใส่
อัตราส่วนเนี่ยบาดนี้ปุ๋ยคุณพ่อไร่หนึ่งนี่ใส่หลายปานใด
อัตราส่วน ก็ไร่ละสอบครับ
ไร่ละสอบเลย
ครับ
สิบห้าไร่ก็สิบห้าสอบ
ครับ
ปุ๋ยช่วงที่พ่อใส่เนี่ยมันมีสูตรใดแหน่ช่วงแรกนี่
สูตร
เป็นยูเรียบ่ครับหรือเป็น
ยูเรียครับ ยูเรีย
ยูเรียก่อน
ครับ
บาดนี้มาใส่สูตรเสมออยู่บ่ครับได้ใส่บ่ครับหรือสูตรใด
สูตร สูตรเสมอก็ใส่ครับ
สูตรเสมอก็ใส่เทื่อที่สอง
ครับ เทื่อที่สามก็สูตรสิบห้า
สิบห้าคือกัน
ครับ
ไปเทื่อที่สี่ช่วงสุดท้ายนี่
ใส่สามเทื่อครับ
ใส่สามเทื่อ
ครับ
โอ้สิใส่สูตรเสมอเบิดเลย
ครับ
อืมข้าวโพดนี่มันใช้ระยะเวลาทั้งเบิดจักเดือนพ่อกว่าเราจะได้เก็บผลผลิต
มันทั้งหมดมันร้อยสิบห้ามื้อถึงร้อยยี่สิบครับ
ประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบมื้อก็คือสี่เดือน
ครับ เก็บเกี่ยว
อืม ครับข้าวโพดของคุณพ่อนี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
ไปเวลาเก็บเกี่ยวเด้คุณพ่อเก็บเกี่ยวจั่งใด
ใช้รถเกี่ยวครับ
รถเกี่ยว
ครับ เกี่ยว แล้วก็
เกี่ยวมาสีออกมาเป็นเม็ดเลย
ครับ เป็นเม็ดเลย แล้วก็เทใส่รถแล้วก็ไปขาย
โอ้ ครับผม บาดนี้คิด เอ่อ ราคามันนี่ครับเป็นจั่งใดบาดนี้ผลผลิต
ราคาอยู่กับ อัดความชื้นครับ
ความชื้นบ่ อืม คุปีคุณพ่อเอาไปขายนี่ราคาอยู่ จะอยู่ประมาณจักบาท
ปีแล้วผมได้ แปดบาทสามสิบตังค์ครับเพราะว่าความชื้นผมมันสามสิบ
อืม แปดบาทเนาะ
กว่าครับ
แปดบาท เก้าบาท อยู่ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ถ้าแห้งก็ประมาณสิบบาท สิบเอ็ดบาทครับ แล้วแต่
อืม แฮ่งแห้งแฮ่งดี
ครับ แห้งแห้งแฮ่งดี
โอ้ ครับผม อ้าว ผมถามแหน่ทั้งเบิด สิบห้าไร่ของคุณพ่อนี่ ได้ขายทั้งเบิดนี่คุณพ่อได้เงินหลายปานใด
ได้ประมาณแสนสี่แสนห้านี่ครับ
แสนสี่แสนห้า
ครับ
อืม ถ้าเทียบกับเฮ็ดนาล่ะ สิบห้าไร่คุณพ่อได้ขายข้าวได้หลายปานใด
ขายข้าวก็ได้ราคาหกหมื่นกว่าบาทครับ
หกหมื่น แต่ว่ามาเฮ็ดข้าวโพดนี่แสนสี่แสนห้า
ครับ
แสดงว่าข้าวโพดนี่ดีกว่าข้าว
ครับ หนักกว่า
หนักกว่าอีก
ครับ
บ่หลายเนาะแต่ว่าหนักกว่าอีกโอ้
ครับ มันหนัก
ครับผม
สอบหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าโลครับ
ครับ
สอบหัวอาหาร
อืม
ข้าวนี่ก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดถึงสามสิบ
ครับ คุณพ่อมีคำแนะนำบ่ อ่า สุดท้ายสำหรับพี่น้องเราถ้าอยากปลูกข้าวโพด
ครับ
ถ้าจะเฮ็ดนี่เราต้องเตรียมอิหยังแหน่
อืม
ต้องมีทุนหลายปานใดหรือต้องมีใจมักบ่หรือจั่งใด ลอง ลองเว้าสู่พี่น้องเราฟัง เริ่มต้น
เริ่มต้นก็เกี่ยวข้าวแล้วก็ตัดตอเพียง เตรียมดินไถ
ครับ
ครับ ปลูกครับ
ครับ ประมาณนี้
ครับ
บัดนี้ถ้าพี่น้องเขา เขาปลูกใหม่ใหม่เขาบ่ทันมีความรู้นี่ ถ้าเขาจะ เขามาขอความรู้นำคุณพ่อได้บ่ครับ
ได้ครับ
คุณพ่อมี มีเบอร์โทรบ่ครับ ถ้าพี่น้องโทรมาถาม
ครับ มีอยู่ครับ
ครับ คุณพ่อจำได้บ่ เอาเบอร์โทรให้พี่น้องเราแหน่
จำ
จำบ่ได้ เออ เดี๋ยวบอกผมทีหลัง เดี๋ยวผมขึ้นให้พี่น้องเราฟังก็ได้นะครับผม โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ความรู้เรื่องการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
ครับ
นะครับ ออนซอนแรงของคุณพ่อปลูกนี่มีแต่ฝักใหญ่ๆครับ นะครับผม ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับก็แวะมาได้ทางบ้านนาสมบูรณ์นะครับสวนคุณพ่อก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ แวะมาถามสอบถามเพิ่นได้นะครับผม โอเคครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ ที่ให้ความรู้ด้านการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับผม ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผม